น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับจุกบี้ตือฮวน หรือข้าวเหนียวทรงเครื่องยัดไส้สูตรประยุกต์นะคะเพื่อนๆ เมนูของว่างทานเล่น หรือว่าเป็นของหลักของคนจีนนะคะ คำว่าจุกบี้แปลว่าข้าวเหนียว หน้าตาดีแบบนี้ น่ากินมากๆเลย ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สูตรจุกบี้ยัดไส้ทรงเครื่องของเจ๊ปานนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ มีข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำสักหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงเม็ดแบบนี้ เอาไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนสักหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็เป็นเห็ดหอม เห็ดหอมเจ๊ปานแช่น้ำเสร็จแล้ว เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะกล้วย แปะกล้วยแบบนี้ยังไม่ได้ต้ม จะเอาทั้งหมดใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว จะใช้วิธีในการหุงข้าวนะคะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย ตามด้วยแปะกล้วย เห็ดหอม แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ใส่มากน้อยตามชอบเลย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำที่เอาไว้หุง หุงแบบปกติเลยนะคะ เสร็จแล้วคนให้เกลือละลาย แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ นำข้าวมาหุงในหม้อหุงข้าวตามปกติเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวที่หุงก็สุกแล้วนะคะ น่ากินมากๆ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เนื้อข้าว กับน้ำมันนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อกัน เจ๊ปานจะตักข้าวมาให้เขาอุ่นแล้วก็เซ็ตตัวก่อนนะคะ ระหว่างที่รอข้าวคลายความร้อน เจ๊ปานจะมาทำน้ำจิ้มแบบง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะใช้ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วที่ใส่พวกข้าวมันไก่นะคะ ที่จิ้มติ่มซำหวานๆนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำส้มสายชูเล็กน้อย พอให้มีรสเปรี้ยวนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกัน ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวาน แล้วก็โรยงาคั่วลงไปหน่อย เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดอร่อยง่ายๆแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาข้าวมายัดไส้นะคะ เจ๊ปานจะใช้แป้งห่อ เอ่อ แหนมเนือง แป้งห่อสลัดโรลแป้งเวียดนาม แช่ลงไปในน้ำแบบนี้เลย เปียกทั้งสองฝั่งแล้วเอาขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็เอามาวางบนเขียงแบบนี้นะคะ เขียงก็ให้มันเปียกๆนะคะ จะได้ไม่ติดตอนเราห่อ เสร็จแล้วเอาข้าวมาวางเป็นแนวยาวแบบนี้เลยค่ะ จัดเรียงให้เขาเป็นทรงกระบอกเท่าๆกัน แล้วก็พับทั้งสองฝั่ง ด้านข้างก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนให้ประกบกันนะคะ ให้เป็นทรงกระบอก พับให้แน่นๆเลยค่ะ พยายามให้แน่นๆ ให้แป้งแน่นที่สุด ได้ประมาณนี้นะคะ พอห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะเอาน้ำมันพืชนะคะ ทาลงไปที่จาน เพราะว่าแป้งที่เราห่อเนี่ย เขาเป็นแป้งที่เป็นหนึบ มันจะติดถ้าเราไม่ได้ห่อ ถ้าเราไม่ได้ทาน้ำมันแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอา ตือฮวนจุกบี้เราวางได้เลย จะได้ลื่นๆแล้วก็ไม่ติดกัน ระหว่างนี้เราก็ทาด้านบนด้วย เพื่อให้ตัวข้าวเหนียว แป้งเขาจะได้ไม่หนึบไม่เหนียวนะคะ เขาจะได้ติด วางใกล้ๆกันได้ไม่ติด ทีนี้เวลาเราจะทานนะคะ เราก็เอาออกมาหั่นได้เลย หั่นเป็นชิ้นเฉียงๆตรงๆ ได้หมดทุกแบบเลยค่ะ แบบนี้เลย น่ากินมาก ทานกับน้ำจิ้มสูตรอร่อย น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมาก รสชาตินี้เหมือนตอนเด็กๆเลยค่ะ จะมีร้านขายแบบนี้นะคะ สมัยเจ๊ปานเด็กๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานจุกบี้ตือฮวนก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ